ชัดเจนครับ โดสล็อคชัดเจนครับแปลงนี้ การันตีได้เลยครับว่าข้าวดีดขึ้นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับข้าวอายุสิบสองวันวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงอ้วนมาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับมาติดตามนาแปลงนี้แปลงนี้ใหญ่มากครับแปดสิบไร่นะครับของนาอ้อนนะฮะ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โดสล็อคของบริษัท เอส พี Biotech เก้าสิบเก้า เรามาทำการหมักแปลงนี้ไว้นะครับเพื่อจะเคลือบข้าวดีดล็อกข้าวดีดนะครับแปลงนี้มีข้าวดีดเยอะมาก นะครับ ปรากฏว่าขณะนี้ หว่านข้าวไปเรียบร้อยแล้วครับข้าวอายุขณะนี้ที่ลุงอ้วนยืนอยู่นี้วันนี้วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปลงนี้ทำนาไว้เมื่อ สี่สิบสองวันที่แล้วแปลว่าข้าวอายุสี่สิบสองวันวันนี้ นะครับ ลุงอ้วนมาตรวจดูแปลง ปรากฏว่าข้าวดีดเห็นประปรายนะครับเห็นประปรายเห็นไม่มากเห็นไม่มากถือว่าสำเร็จครับ ในสายตานะครับ ประเมินแล้วน่าจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หลงเหลืออยู่นะครับปรากฏว่าแปลงนี้สำเร็จอีกแปลงหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อการพลาดเดี๋ยวจะส่องปลายยอดข้าวให้ดูนะครับโอเคนะครับ นี่ครับ พี่น้องดูครับ ข้าวอายุสี่สิบสองวัน หมักด้วยโดสล็อกนะครับ เพื่อมาล็อกข้าวดีดนะครับ ล็อกข้าวดีดไม่ให้หายใจแล้วก็ เพื่อไม่ให้ข้าวดีดนั้นงอกนะครับแปลงนี้ก็ข้าวดีดเยอะ นี่ครับส่องข้าวให้ดูนะครับข้าวอายุสี่สิบสองวัน มองเห็นข้าวดีดไหมครับ แต่ลุงอ้วนเห็นบ้างประปราย นู่นต้นนี่ต้น นู่นต้นนี่ต้น ปรากฏว่าน่าจะถ้าเป็นคะแนนหรือแต้มก็คง ให้ได้ถึง ข้าวดีดนั้นบางไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลงเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลองดูฮะดูยอดข้าวถ้าข้าวดีดมีมันจะเห็นสูง มันจะสูงเลยครับและเป็นเป็นสีทองอ่อนนะฮะ เดี๋ยวลุงว่าจะติดตามและนำเสนอต่อไปครับจากลุงอ้วนปราบข้าวดีดครับ